ประตูเด้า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 
อะไรนะแม่
ไม่ได้เลย
ต่อยพ่อใหญ่บอย
ปิดประตูได้ดีเลย
อ่ะฮะค่ะ
เราจะไปไหนกันคะ ไปกิน
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
อืม
โอเคค่ะ
อาหารนอกบ้าน
ไปกินก๋วยเตี๋ยว
โอเคค่ะ
ไปกินอาหารนอกบ้าน
กูเลยสิลมตายตี
หนูอยากจะเราหนูอยากจะเราหนู
ดาวิล
โอเคค่ะแม่
ไม่มา
ฮัลโหลดาวิล
อย่าจอกหมูนะ
เฮ็ดยังอยู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์
โอเคค่ะ
โอ้ย
เอ่อตาบอดแล้วเขาหรือไม่เห็นหุง
พี่น้องเบิง เบิงเป็นหยังหมามันขึ้นมามาเกลี้ยหมองนี่ฮึน่าเห็นบ่
เฮ้ยกินจ้าเด้าประตูเด้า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 
ตายแล้วทุกคน
เออ
เรียบร้อยเจ้า
เราโดนอีกแล้ว
เออ เอาอีก เอาอีก
เลี้ยประตู
โอ้ยใครเครียดมาทางนี้นะ
เออไปตีมันอีกยังอะดู
โอ้ย
ตีมันอีกยัง
ใจเย็นๆวัยรุ่น นั่นมันประตู
เลี้ยประตูอีก
อย่าเตะมันเดี๋ยวมันจัดการ
เออ
เออปิดประตูเข้าไป
โอ้ปิดแรง
นี่จะบอกคน
ปิดแรงๆมันออกเลย
เลียกุญแจ
โอ้ยคุณแจคุณแจ
เลียอีก
โอ้บเรียนเนาะ
เด้าไปตองเดาเดาโอ้ย
หัวล่ะ
โอ้ฮ่า
ไอ
เออเออ
สวัสดีค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะโอ้เดาเดาเดา
เด้าเด้า เด้าเด้า
โอ้ยสิมาเดาสัน
ใจเย็น
ใจเย็นเย็น
เดาบักวิวเดาบักวิว
ไปวิวอย่าเข้าอย่าออกมานะ ไปออกมา
ไปสิไปกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เดี๋ยววิวเข้าบ้าน
บอก
ๆโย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 
เดี๋ยวออกไปก่อน
ไปนู่นอะค่ะ บ้านจะเต้น
เต้นดี
เอาเร็วๆเอาถ่ายไอ้
เอา
เรื่องบ้าเหรอยินอะไรนะยินกี้เป็นเป็นเป็นเด็กเป็นไอดอลที่เลย
อ่า อ่า
พ่อครับนั่น
หนูเต้น
โอ้เท่มากเลยปักซีกาเดี๋ยวติดตั้งไอ้ติดตั้งอันนั้นไม่โยใส่ตั้งซื้อ
มอบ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 
โอ้บ่หมอบดอก
ซื้ออะไรคะ
โอ้บานามือซอสื่อว่าน้ำมูมือซานะคะ
เลีย
โอ้บรีอ่ะ
ดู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 
อาการหนัก
น้องเป็นสาวขอนแก่น
บายบาย
โอ้ยขอเราจะหัว
รอดไปประตู
พอได้หัวพอได้หัวพี่น้อง
ปวดเงียว
โอเค โอเค เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะคะนะคะกะหัวเราะกันวันละนิดวันละหน่อย พอได้สดใส ชื่นใจเบิกบานสำราญใจโอ้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องอีสานเตอร์
เลีย
Channel ละกา
เดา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 
แฟนเพจนะคะกุ้งสุภาพรสายรัก FC และแฟนคลับด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
เย้
โอ้ยน้อง
เฮ้